สวัสดีครับฉัตรชัย เบสท์คาร์วันนี้มีรถกระบะ 4 ประตูสวยเดิมไมล์น้อยราคาย่อมเยาจะมานำเสนอครับ นั่นคือ Nissan Frontier 4ประตู 3.0 ZDI ปี 2003 รถคันนี้สวยเดิมทั้งคันใช้น้อยไมล์เพียง 101,200 กิโลเท่านั้น จะสวยเดิมจริงไหมเราไปชมกันครับ เดี๋ยวผมให้ดูสีรอบคันก่อนนะครับ สีเดิมๆเลยนะฮะ ทั้งคันไม่เคยทำสีนะครับ นี่ครับก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับกันชนนะครับ บุบนะครับ แต่ว่าไม่ถึงตัวรถนะครับ มีหลังคาแคลิบอยมาให้นะครับ นี่ครับก็จะมีรอยกันชนตรงนี้นะครับ ไฟเดิมสวยนะครับ เดี๋ยวผมลองเคาะให้ดูนะครับ บางๆเลยนะฮะ บางทั้งคันนะครับ สีเดิมนะครับ บางๆเลยครับ เดิม 100% นะครับ หลังคานะครับ ไม่ด่างไม่ซีดนะครับ ยังสวยนะครับ กระจกบานหน้า ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ภาษี 4 สิงหา 2569 นะครับ ใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับ เพิ่งต่อมานะครับ คันนี้มีประกันชั้น 3 ให้ด้วยนะครับ เพิ่งต่อมาเช่นกันนะครับ ยางดอกเต็มๆนะครับ แม็กสวยนะครับ แต่เราไปดูภายในกันครับ เบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ สภาพดีนะครับ ไม่มีชำรุดนะครับ นวมยังฟูๆแน่นๆเลยนะครับ นี่ครับ แผงประตูสวยนะครับ คอนโซลสวยเลยนะครับ ลายไม้ ไม่มีชำรุดเลยนะฮะ สียังสวยเลยนะครับ ไม่มีถลอกเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ มี ถลอกตามการใช้งานนะครับ ตามอายุนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ แผงประตูสวยนะครับ นี่ครับ สีแต้มจากโรงงานยังอยู่นะครับเดิม 100% นะครับ นี่ฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีขันนะครับอันนี้พ่นกันสนิมมานะครับ นี่ครับ เดิมๆเลยนะฮะสีแต้มจากโรงงานยังอยู่นะครับสติกเกอร์จากโรงงานนะครับ นี่ครับ เดิมเลยนะฮะ เราไปดูเดี๋ยวเราดูเบาะตรงนี้นะครับ สภาพเดิมนะฮะไม่มีแตกนะครับ ปกติตัวนี้ชอบแตกนะครับ นี่ฮะยังใหม่เลยนะครับ ไปดูประตู ด้านหลังซ้ายกันบ้างนะครับ เบาะเดิมสวยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหลังคานะครับ หนังสวยๆเลยนะครับ แผงประตูสวยนะครับ พรมยังสวยเลยนะครับ นี่ครับเดิมนะฮะ สีแต้มจากโรงงานนะครับ เดิมนะครับ นี่ครับเดิมนะครับไม่เคยซ่อมนะครับ แล้วผมให้ดู หลังเบาะนะครับ นี่ครับยางอะไหล่เครื่องมืออยู่ครบนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยนะฮะ เดิมๆเลยนะครับ เบาะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ไลเนอร์สภาพยังดีนะครับ หลังคา เดิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดิมนะครับ มีสนิมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใต้ท้องนะครับ สวยเลยนะฮะยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ประตูหลังซ้ายกันบ้างนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ เดิมนะครับ นี่ครับ ไม่เคยแกะนะครับ สีแต้มจากโรงงานยังคมชัดนะครับ เบาะสวยนะครับ ดูประตูหน้าซ้ายบ้างนะครับ เดิมสวยนะครับ นี่ครับ เดิมนะครับ นี่ครับ น็อตไม่มีแกะนะครับ อันนี้พ่นกันสนิมมาครับ นี่ครับ เดิมนะครับ 100% นะครับ นี่ครับ เดิมนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับ นี่ครับ เดิมนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆสวยเลยนะครับ ฝาครอบเครื่องใหม่เอี่ยมเลยนะฮะ ปั๊มเบรกยังใหม่เลยนะครับ สติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่นะครับ ผมให้ดูตั้งแต่ฝั่งนี้เลยนะครับ นี่ครับน็อตไม่มีแกะนะครับ เดิมนะครับ อันนี้พ่นกันสนิมมานะครับ นี่ครับ เดิมนะครับ คานเดิมนะครับ รูกลมคมกริบนะครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่นะครับ ปั๊มนะครับ จากโรงงานนะครับ คมชัดเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ น็อตเดิมไม่มีแกะนะครับ นี่ครับ สวยเลยนะฮะ นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ แนวตะเข็บเดิมนะครับ นี่ครับ รูกลมคมกริบเลยนะฮะ เดิมนะครับ นี่ครับ รูกลมคมกริบนะครับ เม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับ เดิมนะครับ นี่ครับ แนวตะเข็บเดิมนะครับ นี่ครับน็อตเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่เลยนะฮะ นี่ครับแท้ 100% นะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ สภาพยังสมบูรณ์เลยนะฮะ สวยเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ ผมให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 112,912 เท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้เลยนะครับ สตาร์ทชิ่งเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบเดินเงียบเลยนะฮะ ไม่มีไอเลยนะครับ เครื่องฟิตนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปทดสอบขับให้ดูนะครับ พัดลมแอร์ยังแรงนะครับทำงานได้ดีนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับเดี๋ยวผมทดสอบกระจกไฟฟ้าให้ดูนะครับฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนนั่งซ้ายนะครับ หลังซ้าย หลังขวา ใช้ได้หมดนะครับ โอเคครับเดินทางกันเลยครับ ผมพา Frontier มาอยู่ที่ถนนใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างให้ดูนะครับว่ายังทำงานได้ดีไหมนะครับ เริ่มเลยนะครับ ขึ้นสะพานนะครับสะพานนี้ค่อนข้างสมบุกสมบันนะครับทดสอบช่วงล่างเลยนะครับ ช่วงล่างดีไม่มีดังนะครับ ยังแน่นอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมลูดให้ดูเลยครับตรงนี้ ช่วงล่างยังดีนะครับ ผมลองใช้ความเร็วให้ดูนะครับ ว่าเครื่องยนต์กับเกียร์ยังทำงานได้ดีไหมนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 90 นะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ 2,000 รอบเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์เกียร์ทำงานได้ดีนะครับ สัมพันธ์กันดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบ แหลกพวงมาลัยให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นสะพานนี้ไปก่อนนะครับ ทางข้างหน้าจะมีทางกลับรถนะครับ นี่ครับ กลับรถตรงนี้เลยครับ สอบแหลกพวงมาลัยนะครับ ว่าเลี้ยวสุดดังไหมนะครับ อันนี้ผมเลี้ยวสุดเลยนะครับ ไม่ดังนะครับแปลว่าแหลกพวงมาลัยทำงานได้ปกตินะครับ โอเคครับรถขับดีเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นนะครับ เลี้ยวไม่มีดังนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ คันนี้ใช้น้อยไมล์น้อยนะครับ ไมล์เพียง 112,000 โลนะครับ หายากนะครับ รถปีขนาดนี้นะครับ สามารถนำไปใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ ท่านที่สนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0891268886 ผมฉัตรชัยยินดีให้คำปรึกษานะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ